เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองผู้สูงอายุเตรียมเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อผ่านแอปทางรัฐวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้วันได้รับเงินรอนายกเคาะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองว่าขณะนี้ขั้นตอนเรียบร้อยหมดแล้วยืนยันว่าจะมีการโอนเงินให้ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยขั้นตอนนี้คือการส่งข้อมูลจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน สพร หรือ ดี จี มาที่กระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบข้อมูลคาดว่าปลายสัปดาห์นี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะเรียบร้อยจากนั้นกระทรวงการคลังก็จะใช้เวลาในการจัดการอีก สามถึงสี่ วันแล้วจึงส่งให้กรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงินอีก เจ็ดถึงแปด วัน เงิน หนึ่งหมื่น บาทน่าจะพร้อมแจกได้ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้แน่นอนส่วนรัฐบาลจะแจกเงินวันไหนขอเวลานัดหมายกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนายจุลพันธ์กล่าว ประกาศรายชื่อผ่านแอปทางรัฐ นายจุลพันธ์กล่าวว่าส่วนวิธีการประกาศรายชื่อจะใช้ช่องทางของแอปพลิเคชันทางรัฐเนื่องจากเป็นช่องทางที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังก็จะส่งผลการตรวจสอบไปให้กับทาง ดี จี เพื่อให้นำเข้าระบบแอปทางรัฐคาดว่าจะตรวจสอบรายชื่อได้ประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งนี้ในกรณีที่ผู้สูงอายุยังไม่ผูกพร้อมเพย์หรือสิทธิ์ตกหล่นทำให้ไม่ได้รับเงินในรอบก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จัดทำรับจ่ายซ้ำใครอีกสามรอบเพื่อกันการตกหล่นและเป็นการให้อุทธรณ์สิทธิ์ด้วย ส่วนด้านผลต่อเศรษฐกิจยอมรับว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองมีขนาดโครงการเล็กกว่าเฟสหนึ่งเพราะฉะนั้นผลที่เกิดอาจจะไม่เท่าเดิม แต่รัฐบาลก็ทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายโครงการได้แก่โครงการเติม หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามคาดว่าจะมาในช่วงไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนหรือ เอส เอ็ม เอ ที่คาดว่าจะออกมาในช่วงเดียวกัน เงื่อนไขผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้น คนไม่ลงทะเบียนซุปเปอร์แอปทางรัฐหมดสิทธิ์ทันที ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้วกลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ์ ไม่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทปี ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ จ่ายเงินก่อนตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด วิธีตรวจสอบสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐ วิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐมีดังนี้ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ สอง ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูล สาม กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี สี่ กรอกรหัส โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ ห้า กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล หก ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ สาม คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์หากอยู่ในขั้นตอนที่ สี่ คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์หากอยู่ในขั้นตอนที่ ห้า คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ได้วันไหน โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม จะใช้วงเงินที่เหลืออีก หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท คาดจะเริ่มช่วงเดือนเมษายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากทดสอบระบบดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในระบบดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น จะไม่มีการแจกเป็นเงินสดส่วนการลงทะเบียนในรอบกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้อยู่ระหว่างพิจารณา และจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเร็วๆนี้ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ ตรวจสอบรายชื่อคนมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ต้องลงทะเบียน ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พระชาชา ดอท เน็ต